พระเจ้าบอกในอนาคตเนี่ยมันจะหมดไปนะมันจะไม่มีละคำว่าพ่อคำว่าแม่คำว่าพี่น้องลุงป้าน้าอาครูอาจารย์ ไม่มี ถ้ามารดาบิดาไม่มีบุญคุณกันแล้วใครมีบุญคุณกับเรานายโยมลองบอกสิใครใครในโลกนี้ที่มีบุญคุณบ้างหรือโยมบอกอ่ะไม่มีเลยในโลกนี้ไม่มีใครมีบุญคุณต่อใครเจ้านายก็ไม่มีนะพี่ชายน้องชายก็ไม่มีเจ้านายไม่มีตกลงแล้วนั่นคือคุณไม่มีคำว่ากตัญญูและกตเวทิตาคือไม่มีความรู้สึกสำนึกในความรู้คุณและไม่มีความรู้สึกในการที่จะตอบแทนคุณซึ่งอารมณ์นี้เป็นอารมณ์ของทุกขติ <laughs> พระเจ้าบอกเลยว่าอารมณ์ของอกตัญญูอกตเวทีเป็นทุกขติแน่นอน